วันวันนี้ก็ทุ่งสงหนึ่งเจ็ดนะครับมา ได้มาเยี่ยมคุณนิมิต อ่องสวัสดิ์ซึ่งมาจากประเทศออสเตรเลีย ท่านนี้มีแนวคิดว่าอยากจะปลูกต้นไม้ไว้ ร่วมกันนะครับ เพื่อให้ อุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนะครับ ซึ่งในโครงการพระราชดำริเนี่ยของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยเราก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ เราเลยร่วมกันปลูกป่าเพื่อลดภาวะโลกร้อน แล้วก็เพื่อให้มีความร่มรื่น แล้วก็ลูกหลานเราจะได้อยู่อยู่อยู่เย็นเป็นสุขครับ
สวัสดีครับทุ่งสงนี้มีหนึ่งเจ็ดนี้มีความเป็นอ่าเขาเรียกว่าหัวใจสีเขียว พวกเรานี่หลักธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นชีวิตจิตใจเรารู้ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่คือหลักเอา ของชีวิตของพวกเราที่ได้เจริญเติบโตมาในท้องถิ่นนี้ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมนี้ให้คุณกับเราตั้งแต่ว่าอ่าปลา นก แมลงแล้วก็สัตว์ต่างๆไม่ว่าจะพืชผักพื้นบ้านทุกสิ่งทุกอย่างครับความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินเรานี่นี่พวกผมข้อสัญญากับ เพื่อนๆแล้วก็ลูกหลานแล้วก็พ่อแม่พี่น้องว่าพวกผมนี่จะพยายามดำรงรักษาไว้เพื่อให้มันอยู่คู่บ้านคู่เมืองไป ตลอดไปครับและในครั้งนี้นิมิตก็ได้มารวมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติถวายแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถครับ แปดร้อยล้านก้าประชาอาสาปลูกป่าแปดร้อยล้านก้าถวายพระราชินีครับ พวกเราชาวทุ่งสงหนึ่งเจ็ดนะครับอำเภอทุ่งสงและญาติพี่น้องของคุณนิมิตอ่องสวัสดิ์ที่ร่อนพิบูลก็ได้มาร่วมกันนะครับในวันนี้ แล้วเรายืนยันว่าเราจะทำสิ่งนี้ต่อเนื่องไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่สวัสดีครับ
ครับใช่โย ใช่โย